กำปั้นแกนแกนเดือดก็ดังแฟนมึงจะบาดนอสันแข่งนอนอเดือดก็การข้อจักเทียแน่นะ กระโดดตบหูยุมหัวตบแล้วตีนยุมนา จับแก้ผ้ามาแขนมาขา โอ้ยคุ้ยหมดแดงกำปั้นแกนแกนเดือดเขาดังแฟนมึงจะบาดนอสันแข่งนอนอเตะเขาการข้อจักเทียแน่นะ กระโดดตบหูยุมหัวตบแล้วตีนยุมนา จับแก้ผ้ามาแขนมาขา ปล่อยคุ้ยหมดแดงเอาตีนยุมนาแล้วบอกว่า กูขอโทษ